นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาคูค่ะ ขอเชิญชวนนะคะ เที่ยวงานเทศกาลทุเรียนพื้นเมืองตำบลสาคูประจำปี 2566 หวังกระตุ้นให้เกษตรกรหันมาปลูกทุเรียนพันธุ์พื้นเมือง สายพันธุ์ดีของจังหวัดภูเก็ตมากขึ้น พร้อมทั้งแจกทุเรียนให้ทานฟรีในงาน 5,000 กว่าลูกค่ะ นายตินปัญญาวัยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาคูกล่าวภายหลังการแถลงข่าว โครงการปลูกทุเรียนภูเก็ตค่ะว่าองค์การบริหารส่วนตำบลสาคู ได้กำหนดจัดงานเทศกาลทุเรียนพื้นเมืองตำบลสาคูประจำปี 2566 ขึ้น ในวันเสาร์ที่ 27 พฤษภาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป ที่หน้าอาคารสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลสาคูค่ะ
ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลสาคูครับมาร่วมช็อปร่วมชิมของดีตำบลสาคู พร้อมทั้งภายในงานมีกิจกรรมมากมาย เช่นการแข่งขันน้ำกะทิทุเรียน เหนียวนั่งห้าง น้ำเมล็ดทุเรียน การแข่งขันประกวดทุเรียนพื้นเมืองตำบลสาคู ชวนชิมทุเรียนบ้านสาคู 1 ลูกต่อ 1 คน ซึ่งได้เตรียมเอาไว้ประมาณถึง 5,000 ลูกเลยครับ และยังมีเมนูข้าวเหนียวทุเรียน ทุเรียนกวน ฟักผัดไข่ ซึ่งเป็นผลผลิตจากศูนย์เรียนรู้การเกษตร นอกจากนี้มีการแสดงจากกลุ่มวิสาหกิจในชุมชน วงดนตรีท้องถิ่น วงเดอะวู และการจำหน่ายของร้อยภูเก็ตมากกว่า 30 ร้านค้าครับ
ส่งเสริมการปลูกทุเรียนพันธุ์ดีนะครับ เราจะเพาะเมล็ดไว้ทั้งหมดประมาณ 25,000 ต้น นะครับแต่ชาวบ้านนะครับที่มาร่วมงานเนี่ยครับก็มาลงทะเบียนเพื่อที่จะรับต้นทุเรียนพันธุ์ดีไปปลูกต่อไปนะครับ ในงานครั้งนี้นะครับเรามีการจัดเตรียมทุเรียนเอาไว้ 5,000 ลูกนะครับ ชาวบ้านหรือว่านักท่องเที่ยวต่างๆ ที่มาเที่ยวในงานนะฮะแค่ลงทะเบียน 1 ท่านสามารถรับทุเรียนไปนั่งกินนะครับ ฟรี 1 ลูกครับ แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างในงานที่จะ อยากให้ทุกคนนะครับมาเที่ยวงานแล้วก็มาเที่ยวชมว่างานทุเรียนที่แท้จริงนะครับ ก็ต้องมาเที่ยวที่ตำบลสาคูเท่านั้นครับ